พี่ครับในตอนนี้ได้ประมาณนี้ครับ พอเปิดสวิตช์ power magnetic ทำงานทั้งสองตัว อันนี้แก้ไขได้ อันนี้คือสวิตช์ ตัว นี่ กดปั๊บ มันจะทำงาน พอกดอีกตัวหนึ่ง นี่กดอีกตัวหนึ่ง มันจะทำงานทั้งคู่ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งมันก็จะดับเหลือตัวเดียว พอกลับมาที่ตัวนี้ กดปุ๊บมันก็ทำงานทั้งคู่กดปั๊บมันจะดับเหลือตัวเดียว ปั๊บ ดับเหลือตัวเดียว ตัววงจร timer ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น มันยังทำงานไม่ได้